ตรงที่บอกว่าเราตั้งเป้า 2030 ว่า 100,000 ล้านใช่ไหม เราน่าจะถึงก่อนปี 2030 เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราปล่อยใหม่ไปแล้ว 76,000 ล้าน ก็เหลืออีกไม่ถึง 30,000 อันนี้เนี่ย ในส่วนของทีมงานเราเองเนี่ยก็พยายาม challenge ให้เขา stretch เป้าหมายใหม่อยู่ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นปีเราถึงจะบอกว่าเราควรจะขยายจากแสนไปเป็นเท่าไหร่นะแต่ว่ามั่นใจครับว่าแสนล้านยังไงเนี่ยเราถึงก่อนปี 2030 แน่ ในตอนที่เราเซตเนี่ยเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วเราก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเป็นเฟสแรกที่เราเซต เราก็เซตไปที่แสนล้าน แต่ว่าผมก็คิดว่า ยังไงเราคงเกิน แล้วก็ผมคิดว่าเราคงจะเซตใหม่ในต้นปีหน้า เราจะทำ ธุรกิจในการให้เงินทุนกับภาคส่วนทุกๆ ภาคส่วนเนี่ย ให้ไปในเรื่องของการ sustainable business ได้เนี่ยก็จะเป็น key สำคัญเพราะเราเป็นต้นน้ำนะครับ อันนี้ผม move ต่อไปใน เรื่องของ 2 จุดที่บอกว่า sustainable definition ของกรุงศรีง่ายมากสองเรื่องเท่านั้นเองทำยังไงให้ธุรกิจเราเนี่ย ยังคงเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ลูกค้ามีความยั่งยืน เราจะใช้ driver 3 driver นะ ที่อยู่ข้างล่าง จะเห็นว่าเราจะใช้เรื่องของ Digital Data Driven แล้วเราจะ diversify ตัวเราออกไปในอาเซียนในเรื่องของ regional ส่วนเรื่องด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยด้าน ซ้ายมือผมเนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะทำให้สังคมแล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยยั่งยืนเนี่ยกรุงศรีจะมีบทบาทจะทำยังไงบ้าง อันนี้ผมจะใช้เวลาตรงเยอะนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้เห็นว่า element ของมันทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่ากรุงศรีหรือแบงก์เกือบทุกแบงก์เนี่ยทำอยู่แล้วในเรื่องของ social governance ทำอยู่แล้ว เพราะเราเป็นภาคการเงิน ต้องมีความน่าเชื่อถือเป็น trusted แต่ว่าเรื่องของ environment เนี่ยทุกคนเริ่มที่จะมากลับมามองว่า เราจะหา framework ทำยังไงให้เรามีการที่จะนำเอาเงินทุน investment ของเราเนี่ยไปปล่อย หรือไปช่วยคู่ค้าของเราลูกค้าของเราเนี่ยให้เขาเปลี่ยนผ่านในการทำธุรกิจจาก red เป็น brown red brown หรือเป็น green ได้ยังไง ในเรื่องแรกก่อน ที่บอกว่าเราเองเราทำธุรกิจ ทางด้านการเงิน เราเองเราก็ต้องรักษาในเรื่องของผู้นำในการที่จะเป็นผู้เล่นหลักในแต่ละตลาดของธุรกิจของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย key สำคัญก็คือว่าธุรกิจเราจะต้องทำให้มีความยั่งยืน ตอบโจทย์ลูกค้า เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะไปช่วยสังคม ช่วยสภาพแวดล้อมในเรื่องของ sustainable อย่างอื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ย เราก็จะทำด้วย Key Driver 3 ตัวนะครับ ใน 3 ปีนี้เนี่ยเรื่องแรกที่เราจะทำก็คือว่าแล้วเราก็ทำมาบ้างแล้วนะครับ อย่างเช่นเราจะต้องนำเอา driver ตัวแรกก็คือ Digital กับ Innovation เนี่ยเข้ามา เสริมไม่ว่า Product Service หรือ Solution ใหม่ๆ ที่เราจะทำให้กับลูกค้าในทุก segment ที่กรุงศรีมี และเป็น leader อยู่ในตลาดนะครับ จะเห็นว่าเราเองเนี่ยมีแพลตฟอร์มเยอะมาก เพื่อมาตอบโจทย์ลูกค้า ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มกรุงศรี mobile application อย่างเดียวนะ เรายังมี YouChoose ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม leader ในเรื่องของ card credit card นะครับ แล้วก็ Personal Loan เรามี Go App ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ดูแลลูกค้าในเรื่องของ Car User นะครับ แล้วเราก็ยังมี KEP ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เราพยายามที่จะเซิร์ฟลูกค้าที่เป็น Young Generation นะครับ อันนี้เรามาดู driver ตัวที่ 2 เราเน้นในเรื่องของการนำ Data Driven Organization เนี่ยเข้ามาเป็นหัวใจในการทำธุรกิจของเราเพื่อเสริมธุรกิจหลักของเรา เราเองเนี่ยมีธุรกิจเยอะมาก การที่เราจะ blend Data ทั้งหมด และเอามา Analytics แล้วก็สามารถที่เข้าใจลูกค้าดีขึ้น ตอบโจทย์ลูกค้าในอนาคตได้มากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องที่ 3 หลาย ๆ ท่านคงทราบอยู่แล้วก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราทำมาเมื่อ ในแผน ธุรกิจระยะกลางเมื่อคราวที่แล้วแล้วตั้ง3ปีที่แล้วแล้วก็คือการ diversify ตัวเราเนี่ยออกไปในอาเซียนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็พยายาม diversify ตลาดของกรุงศรีเนี่ย ตอบโจทย์ไม่ใช่เฉพาะลูกค้าในเมืองไทยเป็นลูกค้าในอาเซียนด้วยนะครับ ทั้ง 3 key driver พวกนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าเราจะใช้ในการที่จะเสริมสร้างให้ธุรกิจของกรุงศรีนี้มีการเติบโตอย่างยั่งยืน ความยั่งยืนในตัวนี้เนี่ยเป็นความยั่งยืนที่ทำยังไงที่กรุงศรีจะเป็นผู้นำในการสร้างสังคม แล้วก็ในการที่จะเปลี่ยนในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ย ให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ยั่งยืนนะครับ เพราะว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับทุกๆภาคส่วนนะครับ แล้วก็ จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เรามีvision ของกรุงศรีในเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งมาจาก 3 ส่วนหลักนะครับ ส่วนแรกก็คือทำไมเราต้องทำเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องสภาพแวดล้อมและสังคม เราเองเนี่ยเราก็มองว่าในเรื่องของ global เนี่ยเราก็อยากที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพภูมิอากาศทั่วโลก อย่างเช่นพวกเราจะเห็นว่า COP 26 เนี่ยเขาก็มีการที่จะ announce กันมานะครับว่าทำยังไงที่ทุกๆภาคส่วนเนี่ยจะช่วยกันในการที่จะทำให้เป็น green economy นะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นตัว area หนึ่งที่จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของระดับ global ส่วนถ้าเราขยับเข้ามาใกล้ตัวเราในระดับประเทศไทยเนี่ยเมืองไทยเองเราก็เหมือนกันประเทศไทยเราก็ประกาศว่าปี 2050 เนี่ยเราจะเป็น Carbon Neutrality ในปี 2050 แล้วก็พวกเราจะเห็นว่าจะมีเริ่มออก Taxonomy ออกมา แล้วเราเริ่มมี Climate Change Department ขึ้นมาใหม่ที่รัฐบาลตั้งขึ้นมา แล้วก็จะมีการออกกฎหมายใหม่ขึ้นมาในปี 2 ปีข้างหน้านะครับ แล้วก็ area ที่สุดท้ายที่ 3 ก็คือเราเนื่องจากเราเป็นบริษัทลูกของ MUFG ซึ่งเป็นFinancial Group อันดับ 5 ของโลก ซึ่ง MUFG เองก็มีส่วนผลักดันและในเรื่องของ Sustainable Finance แล้วก็ Sustainable ในเรื่องของทั้งสังคมแล้วก็ Environment นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น 3 ส่วนหลาย ๆ ท่านได้เห็นว่า แล้วกรุงศรีเนี่ยจาก vision ตรงนี้เนี่ย เรากำหนด commitment ยังไง และเรามีเป้าหมายที่มันชัดเจนยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน 2 เรื่องในการที่จะทำให้เกิด sustainable ในเรื่องของ social กับ environment นะครับ เรื่องแรกก็คือว่า เราต้องดูที่ตัวเราเองก่อนนะครับ ก็คือ กรุงศรีเองเนี่ยกำหนดเป้าหมายที่จะเป็น net zero ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของกรุงศรีเอง ว่าเราเนี่ยทำธุรกิจแล้วเรามีการปล่อยคาร์บอนออกมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะจัดการกับมันยังไง โดยที่เรากำหนดว่าภายในปี 2030 เนี่ยเราจะทำให้ คาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยออกมาเนี่ยเป็น net zero ในปี 2030 เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าแล้วเรามี action อะไรบ้าง แล้วเรื่องที่ 2 เป็นเรื่องสำคัญมากอันนี้เนี่ยก็คือด้วยหน้าที่ของเราที่เป็นสถาบันการเงินในการที่จะระดมทุน แล้วก็ส่งต่อให้กับภาคธุรกิจเอาไปลงทุนเนี่ยนะครับ เราก็เลยกำหนดว่า portfolio ของเราทั้งหมดเนี่ยในปี 2050 เนี่ย เราจะกำหนดให้เป็น net zero นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ความท้าทายของเราณวันนี้เนี่ยก็คือว่าเราจะช่วย transition คู่ค้าลูกค้าของเราที่มี portfolio อยู่กับเรายังไง ที่ค่อยๆทำให้เขา ลดการดำเนินงานจากที่เป็น red เป็น brown ให้กลับมาเป็น green เราคงไม่สามารถทำให้เสร็จภายในปีเดียว 2 ปี 3 ปี เพราะฉะนั้นเราถึงกำหนดที่ปี 2050 เนี่ย เพราะว่านี่เป็นความท้าทาย เวลาเราทำพวกนี้เนี่ยมันเป็น cost ซึ่ง cost พวกนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ ลูกค้าแล้วก็ตัวเราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า timing ยังไงที่เราจะทำตรงนี้เนี่ยให้มันค่อยค่อย harmony แต่ว่าเราไม่ทำวันนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าก็อยากหลาย ๆ ครั้งที่เราได้คุยกับคู่ค้าเราก็อยากจะบอกคู่ค้าเราอยู่เรื่อย ๆ นะครับว่าเราอย่ารอให้กฎระเบียบโลกเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดการค้าขายหรือการทำธุรกิจของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วไปสู่ less brown หรือเป็น green ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะหลายๆคู่ค้าของเราก็ส่งออก หลายๆคู่ค้าของเราเนี่ยก็ทำธุรกิจที่เป็น supply chain กับบริษัทต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเขาปรับตัวได้เร็วกว่าวันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะมีการแข่งขันที่ดีกว่าคู่แข่งคนอื่นนะครับ ซึ่งเป้าหมายทั้งสองอันเนี่ยทุกคนในกรุงศรีเราเองเนี่ย ต้องมี DNA ในการที่จะ drive ไปสู่เป้าหมายทั้งสองอันนะเป้าหมายอันแรกเนี่ยอยู่ที่ตัว พนักงานของกรุงศรีทั้งหมดเลย เรามีประมาณ 30,000 ท่านโลในปี 2030 ส่วนเป้าหมายในปี 2050 เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ พวกเราที่กรุงศรีทุกๆคนเหมือนกัน ที่จะต้องช่วยเป็นเหมือนกับ supporter ให้กับคู่ค้าของเราในการที่จะ transition ธุรกิจของเขานะครับ เราตั้งเป้าว่ากรุงศรีเนี่ยจะลดการปล่อยคาร์บอนในการดำเนินธุรกิจของธนาคารของเราเนี่ย ในปี 2030 เนี่ยเราก็มีการวัดคาร์บอนที่เราปล่อยออกมานะครับ หรือจริงๆแล้วหลักๆก็คือเราใช้พลังงานเนี่ยเยอะมากแค่ไหนก็เป็นคาร์บอน แล้วก็มีหลายๆเรื่องการ transportation หลายๆเรื่อง เราก็มีการวัดออกมาเนี่ย ว่า จะเห็นว่าภาพกราฟเนี่ยเห็นว่า ภาคธนาคารกรุงศรีเนี่ย เราปล่อยคาร์บอนออกมาเนี่ย 52,000 ตันกิโลคาร์บอนนะอันนี้เป็นหน่วยวัดของ คาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้เนี่ยเมื่อเรามีจุดเป้าหมายว่าเราปล่อยออกมาเท่าไหร่ หน้าที่ของเราก็คือว่าแล้วเราจะลดยังไงให้ไปถึงปี 2030 เนี่ยให้เป็นศูนย์ นะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อเราวัด carbon footprint ทั้งหมดที่กรุงศรีเนี่ยผลิตออกมา แล้วก็ทำให้เกิด คาร์บอนไดออกไซด์ในสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ย เราเองเนี่ยเราก็กำลังที่จะมองว่า เราจะมีเรื่อง 3 เรื่องในการจัดการที่จะไปสู่ Net Zero ในปี 2030 นะ ใน 3 เรื่องนี้เนี่ยเรื่องแรกเนี่ย เราบอกว่าเราจะพยายามลดการใช้ energy ลงนะครับ เพราะว่าเราดูข้อมูลทั้งหมดว่าการปล่อยคาร์บอนของกรุงศรีเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการใช้ energy ไม่ว่าไฟไม่ว่าการใช้รถหรืออะไรต่ออะไรทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เริ่มทำแล้วปีนี้เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีมาเปลี่ยน chiller ในออฟฟิศ สำนักงานใหญ่เรานะครับ เพื่อลดการใช้พลังงานลง ก็ช่วยเราลดได้ประมาณ 20% จากปกตินะครับ อันนี้ก็เป็น main หลักอันหนึ่ง อันที่สองก็คือเรา เริ่มที่จะติดตั้ง solar roof นะครับในสำนักงานใหญ่รวมไปถึงเรากำลังวางแผนที่จะติดตั้งในสาขาของธนาคาร นะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดการใช้ energy ลงได้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือรถที่เราใช้ ในกิจการของธนาคารเนี่ยเราเริ่มปรับเปลี่ยนมาใช้เป็น EV มอเตอร์ไซค์บ้าง EV car บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเอามาจับลบใน 52,000 เนี่ยในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ เรื่องที่2เนี่ย เราก็ทำในเรื่องของ Zero Waste คำว่า Zero Waste ของกรุงศรีเนี่ยก็คือว่าเราเองเนี่ยเรามี canteen อยู่ทุกๆ Head Office ที่เรามีอยู่นะ อันนี้เศษอาหารเนี่ยปกติเราจะต้องแบบ เขาไปคำนวณว่าการฝังกลบใน5,000 ตันต่อปีอย่างเงี้ย อันนี้เราลดตัวนั้นออกมาก็คือเราทำเป็นเครื่อง composter ก็คือเอาเศษอาหารใส่ไปในเครื่อง composter แล้วก็สามารถเอาคำออกมาเป็นปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยเราก็เอามาแจกพนักงานบ้างเอามาแจกคู่ค้าเราบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอาไปเคลมและ deduct ออกจาก การที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยไปได้ อันนี้ก็เป็นธีมหลักที่ 2 ส่วนอันที่3เนี่ยเราก็มีการใช้ ตัว renewable energy นะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อ นะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องหา renewable energy ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือว่า ปัจจุบันในเมืองไทยอาจจะมีน้อย renewable energy แต่ว่าผมก็คิดว่าในอนาคต เราก็คิดว่าเราจะมีตัวนี้เนี่ยเข้ามาช่วยมากขึ้นเทคโนโลยีอะไรมาช่วยมากขึ้น นะครับ แล้วในอุตสาหกรรมก็คงมีมากขึ้น ก็เป็น 3 driver หลักที่จะช่วยทำให้ own operation ของกรุงศรีเนี่ย ลดลงจาก 52,000 ตัน นะครับ คราวนี้ลองมาดูว่า commitment เรื่องที่ 2 ของเรา อันนี้ก็คือ commitment ที่เราบอกว่าเรา ตั้งเป้าที่จะทำให้การปล่อยสินเชื่อของกรุงศรีในพอร์ตเนี่ยให้เป็น net zero ในปี 2050 อันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องขับเคลื่อนตัวนี้นะ จากลองเฟสแรกก่อนนะครับ เราก็กำหนด ตรงที่อุตสาหกรรมอะไรที่เราคิดว่าเราจะต้อง phase out ออกมานะครับ step แรกเนี่ยเราก็จะไม่ทำให้สินเชื่อกับธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ Coal นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมที่ เป็น red แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง stop ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่อง ที่สองก็คือเป็นเรื่องที่ นอกเหนือจากเราหยุดบาง sector ที่เราให้สินเชื่อแล้วเนี่ยเรื่องที่สองก็คือเราต้องมีการเพิ่มการให้สินเชื่อในเรื่องของ sustainable finance เราก็เลยตั้งเป้าว่าสินเชื่อในเรื่องของ sustainable finance เนี่ยเราจะต้องเพิ่มสินเชื่อใหม่ให้ได้100,000 ล้านภายในปี 2030 นะครับ อันนี้ก็เป็น step แรกหรือ phase แรกที่เราวางเป้าหมายเอาไว้ แต่น่าจะปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ทำได้ดีนะครับ ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ contribution ของเราเนี่ยกับสังคมแล้วก็ในเรื่องของโซเชียลเนี่ยก็คือเราเองเนี่ยเราก็เป็นผู้นำในการที่จะให้ความรู้นะครับ แล้วก็ เราเองเราก็เป็นผู้ที่พยายามที่จะให้ รวมให้เกิดเกี่ยวกับ Ecosystem หลักที่หลากหลายนะไม่ใช่แค่เรื่องว่าจะปล่อยสินเชื่อ Green Loan Sustainable Loan อย่างเดียวนะเราก็พยายามที่จะสร้าง Partnership ของเราเนี่ยนอกเหนือจากการให้ความรู้ เพราะว่าการที่จะทำ Sustainable มันมีหลาย ๆ เรื่องไม่ใช่แค่เงินทุนที่จะไปเปลี่ยนผ่านในเรื่องของอุตสาหกรรมอย่างเดียวเซ็นทรัลเนี่ยเราก็ทำไป 2,800 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ snapshot ใน 11 เดือนที่ผ่านมานี่เอง Product ที่จะเปลี่ยนผ่านให้กับลูกค้าไปในเรื่องของ sustainable finance อย่างเดียวนะครับ เราก็มีส่วนในการ ให้ความรู้ knowledge กับตลาดกับคู่ค้าของเรา เราเองเนี่ยเราได้มีการทำสัมมนา มีการ training ให้กับลูกค้า SME ของกรุงศรีนะครับ แล้วเราก็ได้มีการจัดทำรางวัลที่เรียกว่า ESG Award สำหรับ SME ของเราที่ได้เริ่มดำเนินการในทางที่จะสร้าง sustainable finance ขึ้นมานะครับ เราเองเราก็ทำจากตรงนี้มา 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้เริ่มเข้มข้นมากขึ้น มีSME เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็มีการจัดESG Symposium นะครับ ปีนี้เราจัดใหญ่มาก โดยการที่เราได้รับความร่วมมือจากบริษัทแม่เรา MUFG ซึ่งเข้ามาช่วยบรรยายในเรื่องของ ESG ให้กับคู่ค้าของกรุงศรีไม่ว่าเป็น Corporate SME หรือลูกค้าทั่วๆไป ได้ทราบถึงทิศทางของ Sustainable ใน global หรือใน MUFG รวมถึงของกรุงศรีด้วยนะครับ ซึ่ง ตัว symposium นี้เราก็กำหนดที่จะจัดกันทุกปีนะครับกรุงศรี คนเดียวเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำได้ win to win ในเรื่องของ sustainable ในการเปลี่ยนผ่านให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็จะสร้างที่เรียกว่ากรุงศรี ESG Sustainable นะครับ คือเราหาคู่ค้าหรือ partner ของเราเนี่ยมาช่วยตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเราในการเปลี่ยนผ่าน เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการที่ลูกค้าเราจะเปลี่ยนผ่านเนี่ยเขาต้องรู้ตัวเขาเองก่อนว่า footprint ในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ของเขาเนี่ยมีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมี คู่ค้าหรือ partner ของเราหลาย ๆ เจ้านะครับ อย่างเช่น Zero Board อย่างเช่น SCG เนี่ยซึ่งเขาจะมีแพลตฟอร์มในการเก็บ carbon footprint รวมถึงมีการ Verify Carbon Footprint ด้วยว่าเก็บและตรงมากน้อยแค่ไหน รวมถึงเราเองเราก็จะมีคู่ค้าหรือ partner ของเราในการที่เป็น เทคโนโลยี solution ในการ provide ว่า แล้วถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะลด energy หรือลูกค้าต้องการดูดกักคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเขามีเทคโนโลยีหรือว่ามี solution อะไรบ้าง อันนี้เราก็จะมา introduce ให้กับลูกค้านะครับ และส่วน part ของ MUFG เราเองเนี่ย ทางบริษัทแม่เราเนี่ยเขาก็ได้ทำ white paper เกี่ยวกับเรื่องของ sustainable นะฮะ และเขาได้ include sustainable ในฝั่งของเอเชียเข้าไปด้วย ซึ่งใน part ของเอเชียเนี่ยมี sector หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ซึ่งเขาก็ได้ทำ white paper ของประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของ power ซึ่งทางกรุงศรีเราก็ได้นำตัวนี้เนี่ยเอามาศึกษาแล้วก็ได้มาทำในเรื่องของ transition ให้กับลูกค้าเรา
ทำพร้อมกันทั้งสาม scope เลยใช่ไหมฮะหนึ่งสองสาม
ของการทำเรื่อง sustainable ของกรุงศรีเราเนี่ย เราใช่เรามี3 scope แล้วก็ถ้า go to the point เลยก็คือว่า scope ไหนเนี่ยที่มันยากที่สุด คือจริงๆแล้ว scope ที่ยากที่สุดคือ scope 3เพราะว่าเป็น scope ที่บางทีเนี่ยเราไม่ได้ direct ไปโดยตรงแต่เป็น indirect แต่เราก็ต้องวัด footprint เหมือนกับ scope 3ใครที่เป็น vendor เราเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า vendor เราเนี่ยเขาปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์เยอะไหมอันนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายมากที่สุด แต่ถามว่าเราก็ต้องค่อยๆทำไปใน scope 3นะครับ แต่ scope 1 scope 2เนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนก็คือว่าเราก็คือจริงๆก็ไม่ได้ง่าย แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าเพราะเรามี framework ที่เป็น global standard ที่ดี แล้วเราก็มี progress ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย1กับ2ผมคิดว่าเราน่าจะไปได้ไวมาก ส่วน scope 3ก็จะเป็นส่วนที่เราต้องค่อยๆตามเข้ามาครับ MUFG ที่เขา support เราเขาเรียกว่า Sustainable White Paper ซึ่งเขาแยกทำเป็น Sustainable White Paper ของเอเชีย ซึ่งเขาก็เอาไปแชร์ใน COP26 นะครับ แล้วก็ใน White Paper ตัวนี้เนี่ยก็มีพูดถึงเมืองไทย แต่เขาทำให้sector เดียวพูดถึงเมืองไทยก็คือเรื่องของ power นะเขาก็บอกว่า power ของเมืองไทยเนี่ย เรามีเรื่องของ renewable ที่ยังเป็นเดลต้าอยู่ ผมไม่พูดว่าเป็นเรื่องลบนะคือเป็นเรื่องที่ยังหา renewable ได้ไม่เหมือนประเทศอื่น อย่างเช่นในยุโรปหรือในญี่ปุ่นก็ยังหาง่ายกว่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเขาก็เลยแนะนำว่าเราเองเราควรจะต้องไปใน solution อะไรบ้าง จากจุดตรงนี้เราก็เลยเป็นเหมือนกับกลยุทธ์หรือว่าเป็น input ที่เวลาเรามาทำแผน strategy transition ในเรื่อง power เนี่ย ให้กับลูกค้าของเราครับ